หวังว่าจะถูกใจนะครับเพลงนิรันดร์ เวอร์ชันใหม่ ของเรา อะไรนะ อะไรนะ <laughs> ชอบไหม ดีมาก spoil กันดีมาก เราก็ชอบนะถ้าถ้าไม่ชอบเราก็คงไม่เอามาร้องให้ฟังแน่นอนก็ ก็ถ้าใครอยากอยากไปฟังเวอร์ชัน original ก็ ไปฟังได้ อะไรนะ มีอะไรกันตลอดเลย <laughs> เสียงนี้ต้องชมคุณคนนี้แน่นอน เราจำเสียงได้ ขอบคุณครับผม น้องเซเซ่ของเรา <laughs> โอเคก็ เดี๋ยวโปรโมทไปเลยละกันเนาะเรื่อง คอนเสิร์ตใหญ่ จะได้ จะได้ ถ้าถ้าใครอยากไปนะฮะหรือว่า หรือว่าวันนั้นว่างๆไม่มีอะไรทำเนี่ยก็ ก็ไปได้แวะไปได้ ซื้อบัตรหน้างานก็ได้แต่ว่าขอให้ไป นิดนึงเพราะว่า เราเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้จัดอีกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยนะฮะก็ แต่แต่ได้จัดแน่นอน ก็ต้นต้นปีหน้า ต้นปีหน้า
ใครอยากเห็นพี่ sin เต้นก็ไปนะฮะ
ถ้า
จริงๆแล้วไม่ได้อยู่ในสคริปต์
ถ้าถ้าถ้าเผื่อถ้าเผื่อวันนั้นเราไม่ได้เต้นเนี่ยก็ มา
ฮะ
มาคนนี้ได้ ถ้าเผื่อถ้าบัตรตายก็
จริงๆแล้วไม่ได้อยู่ในสคริปต์นะว่าพี่ sin จะเต้นหรือเปล่านะครับแต่อันนี้บังคับนะพี่ sin ต้องเต้นนะ ไม่ไปเลยเนี่ยตัวนะ
เราก็วงเดียวกันนะ
ก็พี่ sin เต้นไงผมทำอย่างอื่นนะฮะ
ทำอะไรอ่ะตีลังกา
ฮะจริงครับ
ร้องเพลง ก็ถ้าใครอยากให้เราทำอะไรก็ไป ไป เสนอไอเดียได้นะฮะที่ Facebook แล้วกันเนาะ ถ้าเรา ทำได้เราจะทำให้หมดเลยทุกอย่างเลย โอเค จบการโปรโมทแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ฟังเพลงต่อไปเลย